เอาละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวละคร Raditz Free to Play นะครับ นี่ตัวละครใหม่เป็นภาคจาก Saiyan Saga แฮะ ก็ก่อนอื่นเลยก็มาดูกันที่ตัวการ์ดกันก่อนเนาะ ตัวการ์ดก็จะเป็น Raditz เนาะ แล้วก็มีbackground เป็นเอ่อตัวพิกโกโลแล้วก็โกคูเนาะ มีเอฟเฟกต์อะไรปะ ไม่น่ามีเอฟเฟกต์เนาะ น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันที่รายละเอียดของตัวละครกันเลยดีกว่า ตัวละครนี้เป็นตัวละครระดับ Sparking สีแดงใส่เลนท้าย มาจาก episode Saiyan Saga การ์ดที่ถืออยู่เนี่ยมี สอง ใบก็คือการ์ด Strike และการ์ด Blast เป็นการ์ดปกติครับ ส่วนของ tag ตัวละครเนี่ยจะเป็น Future Force ไซยันแล้วก็ Event Exclusive เนาะต่อมานะครับ Art Card ในส่วนของ Art Card เนี่ยการ์ด Strike เป็นการ์ดปกติครับ การ์ด Blast ก็ปกติ ส่วนการ์ดฟ้า Special Move Saturday Cash ทำ damage ระดับ Massive Impact บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งาน แล้วก็ล็อกล็อกสล็อตการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งใบเมื่อฮิตเป็นเวลา สิบ วินาที มี Blast Armor เมื่อกดใช้งาน โอ้ เป็นท่าใหม่เนี่ยของ Raditz เนี่ยเป็นท่าใหม่ เป็นท่าพุ่งเข้าไปครับ ต่อมาครับการ์ดเขียว Special Cunning Tactic จั่วการ์ด Blast เป็นใบถัดไป แล้วก็รีเลือดของตัวเองใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คีย์อีกห้าสิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Blast Damage เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ได้รับ buff ป้องกัน Cover Change พิเศษของอีกฝ่ายเป็นเวลา สิบ วินาทีด้วย ทำงาน สอง ครั้งนะ โอ้ เป็น Raditz เป็นตัวละคร Free to Play ที่มีการ Cover Change กับการ์ดเขียวแฮะ แต่ยังแต่ใช้ได้แค่สอง สอง สองครั้งนะครับ ต่อมาครับ การ์ด Ultimate เนาะ Double Sunday ทำ damage แบบ Massive Impact แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Damage เป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ทำให้ฝ่ายทั้งหมดอะได้รับ Attribute Down Gauge ลบ Draw Speed ของอีกฝ่าย หนึ่ง ระดับเป็นเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็ทำให้ฝ่ายทั้งหมดเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัว ห้า วิด้วย มี Blast Armor เมื่อกดใช้งาน โอ้ เอาว่ะ เป็นตัวละคร Free to Play ที่มี Ultimate นะ และยังไม่พอคือ Raditz ที่มี Ultimate ด้วย เฮ้ย เอาเรื่อง แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะครับ แค่ไม่มีอ่าล้าง Endurance เนาะ นิดนึง นิดนึง แต่ก็debuff อีกฝ่ายได้ สามสิบ วิเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ ต่อมาครับ Main Ability You are half dead already จั่วการ์ด Ultimate Double Sunday เป็นใบถัดไป แล้วก็รีเลือดของตัวเองยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คีย์อีกยี่สิบ ยกเลิก Attribute Down Gauge แล้วก็สถานะผิดปกติของตัวเอง แล้วก็ยังล็อก อาร์ อาร์ ของอีกฝ่าย สิบ วินาทีด้วย แล้วก็ยังล็อก Main Ability ของอีกฝ่ายทุกตัวละคร สิบ วินาทีด้วย โอ้ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย กด main ล็อก อาร์ อาร์ สิบ วิ ล็อก main อีกฝ่าย สิบ วิด้วย Main Ability นี้กดได้ก็ถือว่าผ่านไป ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ต่อมานะครับ Z Ability นะผมไปฟาร์มมาจนเป็น เจ็ด ดาวแดงแล้ว ก็คือจะอยู่ที่ Z Ability สี่ เนาะ บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้กับ tag ไซยัน Event Exclusive หรือ Episode Saiyan Saga โดยที่จะบวก Blast Attack แล้วก็ Defense ครับ ต่อมานะครับ Unique Ability You will then have the privilege of rejoining out rest บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage เมื่อเผชิญหน้ากับอ่า tag Sun Family Degeneration ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลด damage ที่ได้รับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถยกเลิกได้ บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูคิ ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อตัวละครนี้ลงบนสนามนะ คือจะเพิ่ม draw speed ของตัวเองหนึ่งระดับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที ยี่สิบ วินาทีเลยนะ แล้วก็ลบ cost ของการ์ด strike แล้วก็การ์ด blast แล้วก็การ์ด special move ลง ห้า เป็นเวลา สิบห้า วินาที ทำให้ฝ่ายทั้งหมดอะได้รับ Attribute Down Gauge ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ ต่อจำนวน tag ไซยัน Future Force หรือว่า Episode Saiyan Saga ที่เป็น Battle Member นอกจากตัวละครนี้ในปาร์ตี้นะครับ จะรีคีของตัวเองเนี่ย สิบห้า บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะ reset หลังจากที่ทำการสลับตัวละครเนาะ แล้วก็รีเลือดให้กับตัวละครในทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่พวกตัวละครในเงื่อนไขพวกเนี้ยเพิ่มอีกสองตัวเนี่ย ก็คือพอลงปุ๊บ ลงนอกลงสนามปุ๊บเนี่ย ก็จะรีคิ สามสิบ แล้วก็เพิ่ม damage เนี่ย หกสิบ แล้วก็รีเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้ โอเคครับ ถัดมานะ Attack from an Alien Planet อันนี้จะมี cover blast นะ หุยเป็น Raditz ที่มี cover blast อะ เอาดู เอาดิ เป็น Raditz ที่เก่งที่สุดแล้วตอนนี้ มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ เมื่อตัวละครนี้ทำการ cover change บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา ยี่สิบ นาที แล้วก็ลดคีของอีกฝ่าย สี่สิบ ด้วย มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยกด อาร์ อาร์ นะครับ ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามหรือว่า standby อยู่ทำงานหนึ่งครั้ง คือจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็รีเลือดของตัวละครในทีมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะทำงานแม้ว่าตัวละครนี้จะตายไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์นี้จะทำงานทุกๆครั้งที่เผชิญหน้ากับอีกฝ่าย คือจะสุ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อการ์ดในมือของตัวเองมีสามใบหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็รีคียี่สิบ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็ทำให้ฝ่ายได้รับ Attribute Down Gauge บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่รับเป็นเวลา ห้า วินาทีด้วย อ๋อ ก็ถือว่าโอเคเนี่ย เป็นตัวละคร Free to Play ที่เก่ง เก่งอยู่นะ ดูดิ มี มีกรอบทอง สาม อันเลยอะ คือ Ultimate Ultimate Card เนอะ Special Cover Blast แล้วก็มีป้องกัน Cover Change ด้วย และยังเป็น Healer อีกอะ เออ คือไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย Free to Play ที่เก่ง เก่งเอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ย อ๋อ แล้วก็ส่วนในการหา Z Power ของตัวละครนี้ครับ หาจากที่ไหนนะครับ ก็มานี่เลยไปที่ อีเวนต์เนาะ ไปที่ อีเวนต์ อีเวนต์ จริงๆแล้วถ้าเกิดก่อนอันนี้มาดูก็จะเป็น อีเวนต์ของ Farmer เนาะ แต่ว่ารอบนี้เป็นรูปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโกคูแล้วเนาะ นี่เป็น raid boss โกคูนะ เป็น raid boss โกคูนะครับ ก็จะสามารถหาได้จากการฟาร์ม raid boss ของ อีเวนต์เนาะ เนี่ย จะอยู่ใน reward ครับ สามารถหาจากได้จากที่นี่เนาะ แล้วก็สามารถหาเพิ่มเติมได้จากที่นี่ด้วย อ่า แลกครับ แลกของครับนี่ จะมีแลกอยู่ จริงๆมีแลกอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยนะ ก็คือสามารถแลกได้ หนึ่งหมื่น เลยแหละ แต่ว่าผมเก็บไปแลกอย่างอื่นไง อ่า เนี่ยครับ ก็สามารถแลกได้เนาะ แล้วก็หาจากการเล่นเก็บ เก็บเองก็ได้ แต่ว่าไม่มีโบนัสนะครับ ตัวละครไม่มีโบนัส มันก็จะเก็บนานหน่อย แนะนำให้แลกดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวละครนี้กันใน พี วี พี ดีกว่า โอเคครับ มาแล้วแมตช์แรกมา อ๋อ เจอทีม Powerful เหรอ ไม่ใช่สิ อ่า เขาเปิดด้วย ยู ไอ นะ
着をつけっぞ。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。ここで負けるわけには。
ไหนเหลืองสองเนี่ยเห็นไหม เอ้ย หลบไม่ได้ หลบไม่ได้
行くぜ。行くぞ。
ปล่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวโดนยกเลิก cover change ไป ยู ไอ ถ้าเกิดว่าเล่นเราจัดทีมบัฟขนาดนี้ ยังไงก็ฆ่า ฆ่าเราไม่ได้หรอกครับ
仕方が。
โอเค พอเปลี่ยนตัวมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนได้ละ อ่า cover blast สวยๆ นี่เจอคอมโบการ์ดฟ้าไป ท่าใหม่ของ Raditz แรงนะเนี่ย เอ้ย ไปบาสต่อจบแล้ว เซอร์ ชีวิตแรก รีเกตหลบปุ๊บ ตัวสไตล์ ตัวสไตล์ สวย สไตล์เลย นั่นแหละ สวยงามมาก อีกสักทีหนึ่ง วัดไป อ่า ลาดิส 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 โห เกรดเต็มพอดี ไหน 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 ยังไงเบบี้ มาไป โอ้โห ทับโซ่มาวะ หลบปุ๊บ โอ้โห เราช้าไป โดนเต็มเต็ม ไม่ตายแฮะ หลบ ไม่รู้ว่าการ์ดอะไร เอ้ย โอ้โห อาร์ เหรอ ขาดจะเข้าส่วนไปเจอ อาร์ เข้าไป โอ้ เอ้ย แต่เราถูกว่ะ สวย ไป อ๋อ เป็นการ์ดเขียวนี่เอง หนึ่งแท็บปุ๊บ ซ้ายต่อ นั่น สองแท็บต่อมา
オラがやる。
โซ่อีกทีนึง บัส โดนเนี่ย โดนเนี่ย โดนหลบวะ หลบดิ เออ ว่าแล้ว
無駄だ。行くぜ。
ตัวบาสกันโคเวอร์เชงเหรอ หนึ่งแท็บ บาสไป หนึ่งแท็บปุ๊บ หลบได้ปุ๊บ การฟ้าต่อเลย เจ็บนะ เจ็บนะ บอกเลย อื้อหือ ทีเดียว เดี๋ยวทีเดียว ยู ไอ ตายเลยเหรอ เอาเรื่องแล้ว Raditz ก็รู้ ยู ไอ มันบอก มันเปราะบาง แต่มัน อ่า cover strike ชีวิตที่สองแล้วนี่ฟิเซอร์
ゴミめ。
เฮ้ย ทันปะวะ ไม่ทันวะ
と仕方があります。
ไปไหนไปไหน
だだだだだ、私に勝てるわけないでしょう。
พลาดไปไม่เป็นไร ไหนไหนไหน อ๋อ สไตล์ทันปะเนี่ย เอ้ย สวยสวย แบบนี้สวย เบบี้มา ไม่เป็นไร กดเลย
粉々にして差し上げます。ここ
อ้าว
さらなる進化に挑戦しておいて正解でした。
มาครับ แมตช์ที่สองมา เฮ้ย เอาเรื่องนะ Raditz แมตช์ที่แล้ว โห การ์ดฟ้าที่เดียว ยู ไอ ตายนะครับ ยู ไอ Ultra ด้วยนะ
サイヤ人は一匹たりとも生かしてはおきませんよ。
ไหน สายหลอก อ้าว แต่เขาพุ่งมาวะ สวย Raditz การ์ดฟ้าเลย ไหนดูสิ ความแรงอะ เอ้ย พี่โตเซนใครมา หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เนี่ย อ้าว หลบแบบนี้ เก็บไปหนึ่ง Raditz สวย หลบ เออ หลบไม่ทันแฮะ เฮ้ย แรงอยู่ Raditz แรง พี่โตยังไงในคราวนี้ ตอนนี้ อืม เขา drop combo ไม่งั้นได้ไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ค่อยเจ็บหรอก ก็เจ็บอยู่ ใช้การ์ดเขียวตอนฝ่ายพุ่งพอดีไม่ทัน หลบ ปาด สวย Raditz มา โดน cover ไป มาต่อ มาต่ออีก สวย ชักเข้ามาทำไม เจอตีไปหน่อย เจ็ดสิบเปอร์ แล้วก็ลบดาวสปีดของอีกฝ่าย สามสิบวิด้วย ไหนไหน ปุ๊บ ผมมา ล็อก อาร์ ของคุณด้วย เออ เมื่อโดนหยิบแบบนี้ก็โดนบาสเต็มๆแล้ว ไม่เคาน์เตอร์
恐怖のショーを
อ๋อ เขาเหมือนจะแท็บเข้ามาเนี่ย
始めようか。
เอ้ย ไม่ทันแล้ว ผิดจังหวะไป เฮ้ย ถึก ถึก
やれやれ。
โคเวอร์ เรามีแต่ cover bar ไงเมื่อกี้ ไหลไปเนี่ย ไหลไปเนี่ย อาร์ อาร์ ไปไหนไม่เป็นไร ไม่ตาย ไม่ตาย ชีวิตที่สอง ตายไปดิ อ๋อ เดาผิดว่ะ จริงๆแล้วไม่มีชีวิตที่สองนี้พี่ พี่โตไหลยาวแน่เลย เจอจิ้มหน่อยพี่โต โคตรแรงอะ เขารอจังหวะนี้มาก โอ้โห ดับคอมโบด้วย อ้าว ของหมดแล้วดิ ไม่ทันแล้ว แบบนี้ไม่ทันแล้ว หมดหลอดปะเนี่ย หมดหลอดชัวร์เลย อ่า นั่นไงว่าแล้ว
下がりよ。お昼寝の時間は終わりだ。
ไปเขาบาสมาเราก็สไปเข้าไป สวย โอเค อันตีเลย
ここまでです。
ตาย ตาย แบบนี้
つい力を入れすぎてしまいました。
จบไปแล้วครับแมตช์ที่สองเนาะ มาครับ แมตช์สาม หืม เจอตัวตึงซะแล้ว อัลต้า ซูเปอร์เจนทูโกฮัง โอ้มากับเพลงฟิเซอร์โคตรมัน
サイヤ人は一匹たりとも生かしてはおきませんよ。
หัวฟ้าเหรอ แล้วเราบาสไปแล้วไง ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่มั้ง อึ๊บ สี่สิบเปอร์ บาสไป หลบปุ๊บ อาทิตย์มา สวยจังหวะนี้ เดี๋ยวเขาเอาสไตล์มาเรา เออ ปาไปก่อนดีกว่า อืม แรงอะ บาสไป ก็คงต้องใช้เคลียร์เคาน์เตอร์เข้าไป บาสไป โดน มา อะไรถึกถึก ถึกถึก อืม ไม่เท่าไหร่ รถขี้เหรอ บาสไป โห นักสู้อ่ะ บาส ในจังหวะนี้แบบตัวแบบ เอ๊ะ เอาไงกันแน่วะ เอาไงกันแน่ ตลอดเลย เอ้ย รถดีเหรอ โอเค
やれ。
อาร์ อาร์ เพื่อฟีเซอร์ ชิลครับ ชิล อันนี้ชิล ไม่เป็นไร เรามีชีวิตที่สองอยู่แล้ว เดาไม่ถูก หมดหลอด เจอตัวใหม่นี่แบบ ไม่ว่าจะชนะสี่แพ้สี่คือตาย หมดหลอดตลอดเลย อืม อีกฝ่ายก็หมดหลอดแล้วน่ะ
死ねしゃうぶ
มา บาสไป โอ้โห กดเขียวทันปะวะ ไม่น่าทันแน่เลย ฝ่ายต้องนี่เลย เรากดเมนเลยกัน นั่น สวยครับแบบนี้ เฮ้ย การ์ดฟ้าเหรอ เจออัลติเมทแล้วกัน
今度は死ぬかもね。
อืม ครึ่งหลอด จั่วใหม่เหรอ จั่วฟ้าใหม่ ดีเลือดด้วย
お昼寝の時間は終わりだ。
อ่าเรากด อัลติเมทบ้าง อ้าว การ์ดฟ้า โกหัง
ここまでです。
อัลติเมทสองรอบ
とどめだ。
ดีโดนอัลติเมทสองรอบ ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ดีเกต ดีเกต
負けるか。
หลบทันไหม โอเค โห เขาก็หลบทันว่ะ อ้าว นึกว่าจะสวน เราไม่ทันแล้วเรากด
楽しませてくれよ。
ไม่น่ากดจั่วเลย กดทำไมวะ ต้องถามกดทำไมก่อนดีกว่า ไม่ ไม่หมดหลอด แต่การ์ดอะหมดมือ สวย อ่ะ งั้นหยุดไปก่อนแล้วกัน โอเค สวย เซอร์ เซอร์ เซอร์ต่อ ไหลไหม ไหลไหม ตาย ฟาดไป ชนะสี่อยู่แล้ว ไม่ใจฝ่ายจะกวนตีนะ ตัวดีด เอานี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อกดอันติ ยังไง ไม่ตายหรอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ฟาดไป ผมต้องเคลียร์การ์ด อัลติเมท อัลติเมท เลย โดนปะวะ เฮ้ย โดนว่ะ จบด้วย Raditz ไม่จบสิ ฝ่ายมีเอดูแลนนี่นะ ดับเบิลสตี อ่า เข้าปัดไป ปึ๊บ เก้าเก้าสี่ เข้าไป เอ้า ทำไมเรา อะไรวะเนี่ย เอ้ย ได้อยู่
終わりだ。
สวย
さらなる進化に挑戦しておいて正解でした。
พลาดไปนิดนึงครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ลองตัวละครนี้กันใน พี วี พี นะ เฮ้ย เก่งนะ เก่งเอาเรื่องนะ damage จัดอะ คือสามารถฆ่า ยู ไอ ได้อะ เอาจริงอะ ยิ่งเป็นสาย blast ด้วยอะ คือ ยู ไอ มันกันพวก พวก ไอ้พวกการ์ดเผชิญหน้าแบบพวก strike การ์ดพุ่งแบบ forward เนี่ยครับ คือตัวละครนี้เป็นสาย blast ด้วยสีแดงอะ อารมณ์เหมือนกับซูเปอร์สิบเจ็ดนั่นแหละ แต่แบบว่าเป็นตัวละคร free to play ไง เออ คือเอาเรื่องนะ แล้วก็การ์ด การ์ดเขียวนะ จั่ว จั่ว blast ด้วย แล้วก็ยังมี ultimate ด้วย เฮ้ย เอาเรื่องอะ เอาจริงเก่งนะ damage แรงอยู่ ถ้าไม่เจอสีฟ้านะ แต่เจอสีฟ้าก็ยังพอได้นะ ผมว่า ผมมองว่าก็ยังพอได้นะ แล้วก็ตัวละครนี้ก็สามารถจัดได้กับแท็กของพวก Fisher Force ด้วยเนาะ Fisher Force เอ่อ Fisher Force แล้วก็มีอะไรนะ มี Fisher Force มีไซยัน แล้วก็นี่ Saiyan Saga ด้วย ผมก็ได้จัดทีมกับทีม Freezer นะครับ ทีม Powerful ที่คราวที่แล้วเล่นไปในรีวิวของตัว Golden Freezer นะครับ นี่ก็เลยเล่นด้วยกันได้เนาะ เออ เอาเรื่องนะ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ถือว่าเก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ เป็นตัวละคร Free to Play ที่เก่งอยู่ มีประโยชน์เยอะด้วย ถึงจะเป็นตัวละครที่มาจาก April Fool Day เนาะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Free to Play Raditz ตัวละคร Free to Play ในช่วง April Fool Day เนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย